2 ปีกว่าที่ผ่านมานี้นะครับถ้าพูดถึงปัจจัยที่กดดันเศรษฐกิจโลกมาเลยตลอดเลยซึ่งถือว่าเป็นธีมหลักก็คงจะต้องพูดว่าเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนี่แหละครับที่บอกว่าสูงที่สุดเลยในรอบประมาณ40 ปีก็คือสูงที่สุดในรอบนะครับทศวรรษที่ 80 ด้วยกันรายการ WEALTH History เราเนี่ยได้เคยไล่เรียงกันไปแล้วนะครับว่าในยุคดังกล่าวสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในยุคของโรนัลด์เรแกนถ้าเป็นสหราชอาณาจักรก็อยู่ในยุคของรัฐบาลของนางสิงห์เหล็กมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ครับเป็นยุคที่ใครๆก็ตามต้องเดินหน้าในการปราบเงินเฟ้อขณะเดียวกันในยุคนั้นครับก็มีจุดพลิกผันเนี่ยนะครับก็คือการที่สหรัฐเชิญรัฐมนตรีคลังของประเทศเศรษฐกิจ G5 นะครับ Group of Five ไปประชุมที่โรงแรม Plaza Accord ที่นิวยอร์กเพื่อประกาศการลดค่าเงิน US ดอลลาร์รักษาความสามารถในการแข่งขันการส่งออกของสหรัฐในเวทีโลกเอาไว้ด้วยแต่การจะเข้าใจสถานการณ์เหล่านี้โดยที่ไม่มีบทบาทของประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Federal Reserve ณจุดเวลานั้นคนที่ทำหน้าที่นะครับ เหมือนคนควบคุมการไหลเวียนสภาพคล่องของโลกผ่านการกำหนดอัตราดอกเบี้ยก็แสดงว่าเราไม่สามารถเข้าใจภาพเหล่านั้นได้ครบถ้วน ว่าแต่ว่าพอเราบอกว่าเราต้องเข้าใจประธาน Fed ในเวลานั้นและประธาน Fed ในทศวรรษที่ 80 ช่วงต้นนั้นเขาเป็นใครคำตอบคือประธาน Fed ณเวลานั้นคือประธาน Fed คนที่ 12 เขามีชื่อเต็มว่า Paul Adolph Volcker WEALTH History ตอนนี้ครับจะพูดถึงชายคนนี้คือ Paul Volcker แล้วก็ action ของเขาในหลายๆช่วงชีวิตของเขาครับเพราะว่าตัวเขานั้นไม่ได้มีบทบาทเฉพาะช่วงของการปราบเงินเฟ้อที่บ้าคลั่งในช่วงต้นทศวรรษที่ 80 โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย Fed Fund Rate ชนิดที่เรียกว่าฟังแล้วคนปัจจุบันขนลุกซู่แน่นอนครับแต่ตัวเขาเองยังมีบทบาทอีกหลากหลายบทบาทกับหลากหลายเหตุการณ์การเงินครั้งสำคัญของโลกด้วย WEALTH History ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่งและเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนให้รู้ลึกรู้รอบเข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับผมวิทย์ สิทธิเวคินและนี่คือ WEALTH History หากอ่านนามสกุล Paul Volcker แล้วท่านเห็นตัวสะกดก็จะรู้ทันทีครับว่าเขาไม่ใช่คนอเมริกันเชื้อสายแองโกลแซกซอนที่มาจากอังกฤษแน่นอนครับฟังแล้ว Volcker เหมือนเยอรมันถูกต้องครับพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยก็มาจากเยอรมันข้ามแอตแลนติกมานะครับหาโอกาสใหม่ที่ดีกว่าบนแผ่นดินใหม่อีกฟากหนึ่งของแอตแลนติกก็คือสหรัฐอเมริกานะครับโดยปักหลักปักฐานครอบครัวใหม่ที่มลรัฐนิวเจอร์ซีย์ครับถือว่าเป็นพื้นที่ยอดนิยมนะครับสำหรับคนยุโรปเองที่เดินทางไปขุดทองนะครับที่สหรัฐอเมริกาทีนี้ไปฟังชื่อกลางของเขาครับอดอล์ฟชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าตัวเขานั้นเกิดก่อนยุคของนาซีเยอรมันเพราะนับตั้งแต่ที่นาซีเยอรมันนะครับโดยเฉพาะอดอล์ฟฮิตเลอร์กลายสภาพจากมนุษย์เป็นอสุรกายในปี 1933 แล้วคนเยอรมันไม่มีใครตั้งชื่อลูกว่าอดอล์ฟอีกต่อไป ตัวเขาเองครับเกิดบนแผ่นดินอเมริกันในปี 1927 นะครับเป็นคนอเมริกันโดยกำเนิด อันนี้ต้องบอกแตกต่างไปนะครับกับเฮนรี่คิสซิงเจอร์รัฐมนตรีต่างประเทศผู้เป็นตำนานของสหรัฐอเมริกา ที่เกิดที่เยอรมันแล้วไปโตที่อเมริกา ทางด้านของ Paul Volcker เองครับเริ่มต้นทำงานตอนอายุ 25 ปีนะครับที่ Federal Reserve แต่ว่าไม่ใช่ที่วอชิงตันดีซีนะครับเป็นที่สาขานิวยอร์กก่อนที่ตัวเขาจะเดินทางนะครับไปทำงานต่อที่บริษัทการลงทุน Chase Manhattan ก่อนจะย้ายไปทำงานนะครับที่ US Treasury หรือว่ากระทรวงการคลังสหรัฐในเวลาต่อมา รัฐบาลสหรัฐในช่วงปีนั้นครับต้นทศวรรษที่ 70 มีประธานาธิบดีก็คือริชาร์ดนิกสัน เห็นแวว Paul Volcker ครับแล้วก็ดึงเขามาเป็นทีมงานนะครับในชุดแผนกการเงินระหว่างประเทศที่กระทรวงการคลังในปี 1969 ครับในยุคที่สหรัฐต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าเรื่องของการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนนั้นอย่างไร ใครจำกันได้ครับ ยุคนั้นสหรัฐอเมริกายังใช้ระบบ Bretton Woods ที่มีการตรึงค่าเงินของตัวเองเอาไว้ กับค่าเงินสกุลหลักสำคัญของโลกไม่ว่าจะเป็น British Pound Sterling เงินเยนญี่ปุ่น เงินฟรังก์ฝรั่งเศส เงินดอยช์มาร์กเยอรมันนะครับท้ายที่สุดครับ Bretton Woods ถูกท้าทายจากเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่ค่อยๆฟื้นตัวหลังสงครามโลก จนกระทั่งในที่สุดรัฐบาลนิกสันต้องตัดสินใจว่าแล้วจะเอาอย่างไรดีกับ Bretton Woods ถ้าจะเดินหน้าต่อแก้เกมยังไง ถ้าจะถอยทำยังไงไม่เสียบรรยากาศการลงทุน ไม่สะเทือนตลาดหุ้น อย่างที่รายการเราเคยเล่าให้ฟังนะครับว่านิกสันเองนั้นตัดสินใจในการยกเลิกระบบ Bretton Woods ในปี 1972 และประกาศข่าวนี้ในวันอาทิตย์ เพื่อให้ตลาดครับมีเวลา 1 วันในการย่อยข่าวนี้ ซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าตลาดใช้เวลาและตระหนักว่าการยกเลิก Bretton Woods นั้น เป็นสิ่งที่เหมาะสมต่อเศรษฐกิจสหรัฐทำให้ตลาดหุ้นที่เปิดทำการในวันจันทร์นั้น ปรับตัวขึ้น เพราะเชื่อว่านี่คือข่าวดีเล่ามาตั้งนานหลายคนจะถามว่าเกี่ยวอะไรกับ Paul Volcker เกี่ยวแน่นอนครับ เพราะว่าหนึ่งในบุคคลซึ่งอยู่ในทีมที่จัดทำคำแนะนำว่าสหรัฐนั้นควรยกเลิกระบบ Bretton Woods ให้โลกมีอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัว มีชื่อว่า Paul Adolph Volcker คนนี้เนี่ยแหละครับ เขาถือว่าเป็นหัวหอกหลักในการผลักดันการยกเลิกระบบ Bretton Woods และมันก็เปลี่ยนแปลงการเงินของโลกไปตลอดกาล ทศวรรษที่ 70 ครับ คือทศวรรษที่ถือได้ว่าเป็นสารตั้งต้นนะครับของเงินเฟ้อ ที่มีการก่อตัวอย่างฉับพลันครับ ก็คือเหตุการณ์ Oil Shock ในปี 1973 ราคาสินค้าและบริการขยับขึ้นทั่วโลก เป็นความท้าทายของรัฐบาลทั่วโลก ในจุดเวลาดังกล่าวครับสหรัฐมีการเปลี่ยนผู้นำจากริชาร์ดนิกสันนะครับและก็ถัดมาหลังจากนั้นมีการเลือกตั้งจิมมี่คาร์เตอร์กลายมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ แล้วก็ดึงเอาวิลเลียมมิลเลอร์ประธาน Fed ณเวลานั้นไปเป็นรัฐมนตรีคลัง โดยมีเฟรดริกชูลส์รองประธาน Fed ก้าวขึ้นมาเป็นประธานรักษาการของ Fed แต่ครับเฟรดริกชูลส์มีการสื่อสารผิดพลาดและสร้าง sentiment เชิงลบให้กับตลาดวอลล์สตรีทหลายครั้งจนปั่นป่วน ในที่สุดครับจิมมี่คาร์เตอร์เลือกเอา Paul Volcker เข้ามาเป็นประธาน Fed คนที่ 12 ทางด้านประธานาธิบดีคนต่อมาครับก็คือโรนัลด์เรแกนนะครับยังคงต่ออายุให้เขาดำรงตำแหน่งในเวลาต่อมา เพราะว่ามีความเชื่อถือต่อ Paul Volcker มาก ความท้าทายของยุคนั้นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อครับ เพราะในปี 1979 เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติในอิหร่าน อายาโตลเลาะห์โคเมนีเดินทางกลับสู่ประเทศ เปลี่ยนแปลงการเมืองอิหร่านให้เป็นสาธารณรัฐอิสลาม กระทบต่อโควต้าการส่งออกน้ำมันทั่วโลก ในเดือนมีนาคม 1980 ครับ เงินเฟ้อสหรัฐปรับตัวสูงถึง 14.8% เวลานั้นอัตราดอกเบี้ย Fed Fund Rate อยู่ที่ 11.2% Paul Volcker ในเวลานั้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนปี 1981 ตลอด 15 เดือนที่เขาดำรงตำแหน่งในเวลานั้น ดอกเบี้ยสหรัฐจากเดิมอยู่ที่ 11.2% ปรับสูงขึ้นไปถึง 20% ท่านฟังไม่ผิดนะครับ ณ เวลานั้น Paul Volcker ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 8.8% ในรอบ 15 เดือน แน่นอนครับว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมอย่างรุนแรง เพราะต้นทุนทางการเงินหรือว่า cost of fund ของการผลิตสินค้าบริการนั้นสูงขึ้น การว่างงานดีดตัวสูงแต่ระดับ 10% Fed ถูกอัดวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจากฝั่งการเมือง ภาคอุตสาหกรรมการเงินอย่างยับเยิน เรียกว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ Fed ที่ร้อนแรงมากที่สุด และถือเป็นการเรียกแขกครั้งสำคัญ ทุกคนสามัคคีกันเข้ามาประท้วงที่วอชิงตันดีซีไม่ว่าจะเป็นภาคแรงงาน ภาคการเกษตร ที่เราจะเห็นภาพที่มีรถแทรกเตอร์เกษตรกรรม จากพื้นที่ต่างๆ เข้ามาประท้วงที่ Federal Reserve อย่างไรก็ตามครับ ความเจ็บปวดในกรอบเวลานั้น นำไปสู่การตั้งลำของเศรษฐกิจสหรัฐที่ค่อยๆฟื้นตัวกลับมา ควบคุมเงินเฟ้อได้ดี ถือเป็นผลงานชิ้นสำคัญของประธาน Fed ที่มีชื่อว่า Paul Volcker ไม่แต่เพียงแค่นั้นนะครับ การประชุม Plaza Accord นะครับที่เราพูดถึงกันหลายหลายครั้งในรายการของเรา คือการที่สหรัฐนั้นลดค่าเงิน US ดอลลาร์เมื่อเทียบกันกับเงินสกุลหลักๆของโลก เพื่อให้ตัวเองมีแต้มต่อนะครับในการที่จะส่งสินค้าออกไปขายแข่งขันกับเยอรมันตะวันตกกับญี่ปุ่น ก็ได้รับอิทธิพลนะครับมาจากชายคนนี้ Paul Volcker เช่นเดียวกัน ถึงแม้บุคคลที่ออกหน้าในครั้งนั้นจะเป็นเจมส์ เอ เบเกอร์รัฐมนตรีคลังของสหรัฐก็ตามแต่ อย่างไรก็ตามครับ การทำงานกับฝ่ายการเมืองก็เหมือนอยู่กับดวงอาทิตย์แหละครับ หากออกมาก็หนาวจนเกินไป เข้าใกล้ก็แทบจะละลาย รัฐบาลโรนัลด์เรแกนครับดำเนินนโยบายการคลังแบบไม่อ่านลายกลุ่มครับ ด้านหนึ่งควบคุมเงินเฟ้อ อีกด้านหนึ่งทางการคลังเรแกนลดภาษีเงินได้ สร้างฐานคะแนนนิยม เพิ่มงบประมาณทางการทหาร ขยับเพดานหนี้ปรับขึ้น เพิ่มหนี้สาธารณะกระตุ้นเศรษฐกิจ สวนทางกับนโยบายการเงินที่ยังคงเข้มงวดอยู่ของ Fed ซึ่งณเวลานั้นเพิ่งจะควบคุมเงินเฟ้อได้หมาดๆ หลังจากนั้น Paul Volcker หมดวาระที่ 2 และเลือกที่จะไม่ต่ออายุสู่วาระที่ 3 ส่งมอบตำแหน่งให้กับอลันกรีนสแปนดำรงตำแหน่งของประธาน Fed ต่อไปในปี 1988 หลังจากหมดวาระที่ Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐไปแล้วครับ เขาตอบรับไปเป็นประธานของบริษัทการลงทุนแห่งนิวยอร์กที่มีชื่อว่า Wolfensohn and Company นอกจากบทบาทมากมายเกี่ยวกับการเงินโลกและการเงินสหรัฐนะครับอีกหนึ่งบทบาทที่ได้รับการชื่นชมมากทีเดียวคือการที่ตัวเขาครับทำหน้าที่เป็นประธานของคณะกรรมการที่ช่วยเหลือด้านบัญชีให้กับชุมชนชาวยิวที่ได้รับผลกระทบจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือว่าโฮโลคอสต์ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 หลายท่านจะงงนะครับว่ามันไปเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างคำตอบครับในช่วงที่นาซีมีการขยายอำนาจในเยอรมันคุกคามชาวยิว ชาวยิวที่ฐานะร่ำรวยจำนวนไม่น้อยเอาเงินไปฝากที่ธนาคารในสวิตเซอร์แลนด์ครับเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์มีความเป็นกลางทางการเมืองเยอรมันจะเอื้อมมือเข้าไปแตะต้องเงินในบัญชีไม่ได้แต่ระหว่างสงครามโลกครั้งที่2ครับชาวยิวหลายล้านชีวิตรวมถึงผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีเหล่านั้นเสียชีวิตจากเหตุการณ์ทำให้เงินในบัญชีนับพันล้านดอลลาร์ต้องค้างเติ่งอยู่ในธนาคารสวิสลูกหลานของเจ้าของบัญชีชาวยิวไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้ Paul Volcker คนนี้ครับทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการช่วยเจรจาในนามของ Volcker Commission ในการเอาเงินที่คงค้างและหลับไหลในบัญชีสวิสออกมาคืนให้กับครอบครัวชาวยิวได้ โดยธนาคารสวิสตกลงคืนเงินจำนวน 1,250 ล้านดอลลาร์ให้กับครอบครัวชาวยิวเหล่านั้น ยังคงไล่เลียงไม่จบนะครับแต่เอาเป็นว่ากิจกรรมต่างๆเขามีอยู่มากมายและตัวเขาเองถือว่าอายุยืนครับเพราะว่าเขาถึงแก่อสัญกรรมลงเมื่อ4ปีที่แล้วนี่เองคือปี 2019 ด้วยวัย 92 ปีฝากชื่อเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตำนานของการเงินของโลกและของสหรัฐอเมริกาครับ